สวัสดีครับพบกับสมพร JO2 Official นะครับวันนี้เรามาอยู่ที่งาน กินเลี้ยงปีใหม่ของบริษัทชิปโทนี่พาวเวอร์ครับ วันนี้เราจะมาให้ดู
เขาบอกว่าพี่เป็นเสือผู้หญิงรักไม่จริงและชอบจริงตอนหนูก็อยากจะรู้พี่เจ้าชู้มากน้อยแค่ไหนอยากเอาตัวเข้าไปให้พี่ได้ชิม
การเต้นนะครับ การแสดงของพนักงานนะครับ
เสือไม่ลายหนูยอมตายใต้ปากเสือ ให้ละเนื้อแทบลือหนูก็ยอมเป็นได้แค่อยู่ให้เสืออย่างพี่หนูก็พร้อมถ้าพี่ยอมเดี๋ยวหนูไปให้ลิ้มลอง
บริษัทจัดเลี้ยงปีใหม่ให้พนักงานนะครับ สนุกมาก
ถ้าพี่เป็นเสือจะยอมเป็นเนื้อให้พี่กิน ให้พี่ใช้ลิ้นเคี้ยวฟันให้ถึงใจ
คิวที่สามครับ เมื่อคืนขึ้นสองไม่ได้ถ่าย
หนูจะยอมเจ็บให้พี่ได้ยิ้มทุกครั้งไป ถ้าหนูจะตายก็ยอมให้กายเสือพี่ ถ้าพี่เป็นเสือ
ภาคบรรยายนะครับ เสียงดัง
ถ้าพี่เป็นเสือ
น่าจะไม่ได้ยิน
ถ้าพี่เป็นเสือ ถ้าพี่เป็นเสือ
ถ้าพี่เป็นเสือให้หนูเป็นเนื้อจะเชื่อก็ชิมแล้วกินให้อิ่มมามาแม่อยู่สาวให้พี่ได้เข้าไปลองนะเลยหวานอย่าอ้อนพี่เสืออย่างพี่ระวังคืนนี้จะเป็นอาหาร
พี่เสือจ้าอย่าอยู่ทางนี้หนูให้ชิมฟรีดูสิหวานแค่ไหน ถ้าพี่ได้กินรับรองจะติดใจ พี่เสือรู้ไหมหนูมอบหัวใจนั้นให้พี่เสือ ถ้าพี่เป็นเสือก็ยอมเป็นเนื้อให้พี่กิน
ไกลนะครับอาจจะ
ให้พี่ใช้ลิ้นเคี้ยวฟันให้ถึงใจ
ไม่ค่อยชัดครับ
หนูจะยอมเจ็บให้พี่ได้ยินทุกครั้งไป ถ้าหนูจะตายก็ยอมให้กองเสือพี่
ว้า
ว้าวว้าว
ว ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ อู้อย่าเพิ่งไปขอสัมภาษณ์หน่อย มาแล้วคนมาให้กำลังใจ เดี๋ยวไปไป มา มีทริปด้วยโอ้
เอส เอ็ม ที เรามีแค่นี้เหรอครับ
เอส เอ็ม ที มีอีกไหม
เอส เอ็ม ที มีแค่นี้เหรอครับ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นอย่าใจเย็นใจเย็นเพื่อนมาเพื่อนมา มาแล้วมาแล้ว
ใจเย็นๆใจเย็น
น้ำน้ำรับตังค์ถ้าไม่รับพี่รับ น้ำน้ำอ่าโอเคไม่อีกมีอีกมีอีก
ยังมีอีกยังมีอีก
มีอีก
ยังไม่หมด
พี่ข้าวพี่ข้าวคุณแม่คุณแม่ค่ะ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับ มีอีกไหมมีอีกไหม
ฟังดูฟังดู เฮ้ยเธอพี่ตายอยู่ตรงนี้ เปิ้ลเปิ้ลพี่ตายอยู่นี่มีไหม ไม่มี
เหลือไหมเหลือไหม
พรุ่งนี้ค่อยมา
โอเคครับ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ติดไว้ก่อนโอเคโอเค
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอเคพรุ่งนี้ค่อยว่ากันโอเค อ่ะหายเหนื่อยยัง
โอเคครับผม
สโลแกนทีมเราคือ อะไรนะคะ
แม่เสือสาวค่ะ
เสียงเล็กเสียงน้อยอะ
แม่เสือสาว
ขอใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ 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 แม่เสือสาวทำไมน่ารักขนาดเนี้ย ขอเสียงปรบมือให้แม่เสือสาวหน่อยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ เอส พี หน่อยค่ะ พักผ่อนก่อนนะคะขนาดท่าเดินกลับยังแบบ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขนาดท่า move ของเขายังสู้ไม่ได้นะ
ระวังนะครับ
ต่อไปทีมอะไรจ๊ะ Drop out ต่อไปทีม Drop out นะคะจาก Warehouse อ่าเขามีร้องเพลงด้วยเดี๋ยวให้ไมค์จาก Warehouse เอ็ม พี บี ยู นะคะพร้อมหรือยังคะ พร้อมยัง อ่า test ไมค์เอาไมค์พิธีกรก็ได้นะ เอาไหม ฮะ สามตัวเอามาเอาขึ้นมาขึ้นมา
แล้วเราค่อยพูด
โต๊ะของพวกเรานะของบริษัทเรา
Yo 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 what's up เอ็ม พี บี ยู man. Yeah yeah เฮ้ย อยู่ทุกที่ที่กูไปกูมีแก๊งเว้ยน้ำมันกูเต็มถังอยู่ในแบงค์เว้ยกูกำลังหาตังค์กูไม่แห้งเว้ยเงินมันติดอยู่ในแบงค์แต่พวกกูพร้อมจะถอนออกแต่พวกกูจะโดนกูถอนงอกแกจะตายกันอยู่แล้วก็ไม่ต้องสอนหรอกเงินมันเข้าในบัญชีขณะที่ของออกพี่จะของดีพวกกูใส่กันไปสองบอก พวกกูใส่กันไปสองกูมีคุสกูมีลีนให้กูลองแม้กูจะไปที่ไหนในกระเป๋าไม่ได้ของตอนเด็กไว้ได้เดิมที่ไม่จะลองก็บอกว่าพวกกูเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์แค่อยากจะให้เดี๋ยวอยู่บนฟ้าก็อยู่บนดาวดวงจันทร์ ตอนนี้เทสเอแม่ในกรณีกรณีงานซ้ายแล้วก็ขายแล้วก็ขาวาซากิจะเก็บมันก็เซ็ตมันก็ยามาซากิ ไม่ใช่โอตะคาวาอิที่เพื่อนร้องตามจะได้ก่อนแต่ประเด็นที่กูเป็นฉลามกูไม่ยุ่งกับมันมันหลีไม่กัดกันไม่ต้องทำเป็นที่สนิทก็เป็นคนขายตอนนี้กลายเป็นคนผลิต มึงจะได้ออกพิษถามก็สุดท้ายมึงจะควายออกพิษหน้าเบื่อหน้าเห็นแต่ควายนอนอยู่กินมึงอยู่ที่สุดท้ายเรือตีไก่นอนคิด ทุกวันแล้วกูเช้าหรือรอเช้าเตียก็เช้าไอ้น้อยเช้า แล้วก็เช้าไอ้น้อย ทุกที่ที่กูไปกูมีแก๊งเว้ยน้ำมันกูเต็มถังอยู่ในแทงเว้ยกูกำลังหาตังค์กูไม่แรงเว้ยเงินมันติดอยู่ในแบงค์แต่พวกกูพร้อมจะถอนออกเดี๋ยวพวกมึงจะโดนกูถอนงอกแกจะตายกันอยู่แล้วไม่ต้องสอนหรอกเงินมันเข้าในบัญชีขณะที่ของออกพี่ของที่พวกกูใส่มันไปสองปอนด์ เอ้ เยี่ยมเยี่ยม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม นะครับ
เยอะมากเลยนะเพื่อนๆ ลงละห้าพันคนนะอาทิตย์ที่แล้วก็มีนะครับ
จบแล้ว จบแล้วนะครับ
แต่ว่าผมไม่ได้มาอาทิตย์นี้มา
เดี๋ยวเดี๋ยว สัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์ก่อน
ห้าคัน
อันนี้เลททองหรือเลทเงิน
เงินครับ
เลทเงิน อ๋อ เข้าใจทำเนาะ เดี๋ยวถามก่อนในกระเป๋ามีน้ำท่อมไหม
ของครับของครับ
ไม่ใช่นะอ๋อ
คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เอาเอากระเป๋าไปไหนดีคะเนี่ย
subscribe กดไลค์ให้ผมสมพรเจ
อ๋อสไตล์สไตล์
โอ ทู Official ด้วย
เท่มาก เท่มาก ขอเสียง